จุดอ่อนจุดแข็งคนเกิดวันพุธ ขอแก้จากจุดอ่อนกัน อะไรก็ดีแต่พอโกรธแล้วเนี่ย เสียหายหมดเลยพร้อมที่จะเหวี่ยงวีนทุกคนพร้อมที่จะฟาดทุกคนพร้อมที่จะใช้วาจาเชื่อเฉือนและล้มกระดานสิ่ง ที่เคยสร้างมาทั้งหมด จุดอ่อนที่เรา ควรจะเอามาใช้ให้เป็นจุดแข็งคืออะไรไหม คนวันพุธเนี่ยเป็นคนลังเลใจนะ ข้อมูลเยอะคิดเยอะ วางแผนเยอะ นอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ย แล้วก็ลังเลใจเวลาที่จะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของเงินทองทองโดยเฉพาะเรื่องของ การที่ต้อง ผูกสัมพันธ์กับใครมันจึงกลายเป็นเหมือนกับว่าหลายต่อหลายครั้งเลย คนเกิดวันพุธเนี่ยก็เป็นคนที่รู้สึก ทำไมลังเลใจโลเลเป็นคนโลเลหรือเปล่าจะมีคนบอกจริงๆไม่ใช่หรอกเป็นคนที่ต้องการความสมบูรณ์แบบไง เราก็ เอาประเด็นหลักๆคือไม่ต้องเอาทุกเม็ด ชีวิตนะ มันจะเริ่มต้นได้ ด้วยก้าวแรก นะบันได เวลาก้าวเรายังต้องก้าว1 ก้าว 2 ก้าว 3ใช่ไหม มีใครไหมบอกก้าวขึ้นบันไดนี่ขอกระโดดไปขั้น10เลยมันอาจจะทำได้นั้นอาจจะเหนื่อยหน่อยนักกายกรรมก็ทำกันแต่ว่าคนปกติทั่วไปเขาก็จะก้าวทีละ1 2 3แล้วก็อาศัยความสม่ำเสมอเข้าไปใช่ไหมวันพุธทำอย่างนี้สิจะได้ไม่เหนื่อยมากจะได้ไม่ต้อง ง้างรอหรือว่าต้องรอให้สมบูรณ์แบบมันจะได้ทำอะไรจะได้ทันการแล้วคนเกิดวันพุธเนี่ย สมองดี วาจาก็ดี พอเริ่มต้นอะไรไปแล้วเนี่ยมันจะไหลลื่นไปเอง เพราะนั้นจุดอ่อนนะที่เรา เสียหายตอนใจร้อนก็แก้นะจุดอ่อนตอนที่เราลังเลใจในตอนที่ จะต้องเลือกสำคัญสำคัญก็แก้นะก็เอาแค่บางส่วนก่อน เอาแค่โครงสร้างหลักให้ได้เอาภาพรวมให้ได้แล้วค่อยไปลงรายละเอียดทีหลัง ทีนี้พูดถึงจุดแข็งจุดแข็งเมื่อกี้อาจารย์พูดไปนิดแล้วว่าวาจาเรามันเป็นสมองและวาจาที่มีหัวการคิดการค้าดีแล้วก็เกลี้ยกล่อมคนได้ดีจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวเนื่องกับการใช้เสียงใช้คำพูดดีไปหมด นะจะไปจีบใครเนี่ยโอ้เขาหลงคารมนะ คนเกิดวันพุธนี่ มักจะท้าทายตัวเองด้วยการชอบทำอะไรยากๆเลยดูจากดวงแล้วเนี่ยคนวันพุธนะ ชอบทำอะไรแบบท้าทายตัวเองยิ่งยากยิ่งรู้สึกว่ามันใช่ตัวเรา แล้วก็ยอมที่จะ ฝืนในบางอย่าง ที่มันจำเป็นต้องฝืนเพราะคนวันพุธเนี่ยจะมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ มันเป็นส่วนหนึ่งของ ความ เขาเรียกว่าเป็นเงื่อนไขกันแล้วกันที่จะ ต้องเจอก่อนที่สำเร็จ คนเกิดวันพุธให้ระวังข้อหนึ่งคือ ในขณะที่เรามุ่งความสำเร็จอะไรไประวังคนจะแทงข้างหลังระวังคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนใกล้ตัวจะโกง ดังนั้นดูให้ดีนะโดยเฉพาะยิ่งตอนที่เราตัดสินใจอะไรที่มัน สำคัญมากๆแล้วตอนที่เราตัดสินใจด้วยอารมณ์เนี่ยยิ่งน่ากลัวใหญ่เลย ให้เป็นจุดที่เรา จะต้องระวังที่สุดนะ คนจะเล่นงานตอนเราพลาดพลั้งตอนเราตัดสินใจเร็วตอนที่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ เอาอย่างนี้แล้วกันเสริมดวงชะตาคนเกิดวันพุธนะ อาจารย์ให้ใช้หัวใจศิลาอาถรรพ์เขียวเหนี่ยวทรัพย์ คือสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์เนี่ย มันเป็นสีที่ประจำวันพุธอยู่แล้วแล้วเป็นสีที่มันจะทำให้เหนี่ยวเอาเงินทองเข้ามาเป็นหลักเลยนะทำให้คนเกิดวันพุธนั้นเนี่ยได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำเหมือนที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่เกิดมาข้ามภพข้ามชาติว่าฉันจะเกิดมารวยอย่างนี้ หัวใจศิลาอาถรรพ์เขียวนั้นจะส่งผลเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมในองค์เดียวด้วยคือเวลาที่คนเนี่ยเขาคุยกับเราเจอเราจะทางไหนก็แล้วแต่ จะพิมพ์ไปหรือเจอหน้าหรือว่าได้ยินเสียง หรือได้ปรากฏตัวของเราอ่ะเขาก็ยังความรู้สึกว่าเขาถูกชะตาถูกชะตาเสร็จนะ ก็รู้สึกว่าเมตตาเสร็จก็ทำไงอุดหนุนจุนเจือคบหาสมาคมให้ได้ประโยชน์อะไรบางอย่างกับเราแต่ถ้ามากกว่านั้นคือหลงเสน่ห์จนถึงขั้นที่ว่า มีความรักอะไรไปเลยดังนั้นเนี่ยในชิ้นเดียวเนี่ย วันพุธจะได้ครบหมดเลยนะ หัวใจศิลาอาถรรพ์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่อาจารย์ตั้งใจปลุกเสกแล้วก็มอบให้แต่ว่าจำนวนจำกัด นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะจองทันคนวันพุธเมื่อได้ไปแล้วเนี่ยให้พกติดตัวอยู่เสมอจะพกต่ำพกสูงก็ได้ไม่มีเสื่อมแล้วขอให้ตั้งเป้าหมายให้ดีว่าเราอยากจะได้ความสำเร็จเป็น เงินทองเป็นบุคคลเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้นึกภาพชัดนะแล้วก็พกให้ดีหัวใจศิลาอาถรรพ์เขียวของคนวันพุธ